หูฟังที่มีการออกแบบรูปทรงและดีไซน์ที่สวยงาม มีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย ที่สำคัญเลยเนี่ย หูฟังตัวนี้เป็นหูฟังตัวแรกที่มีสายและสามารถถอดไมค์ได้ครับผม เพราะนี่คือหูฟัง HP-834 SPHERE ตัวนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TUI.TRT34 กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะพาพบกับหูฟังที่บอกได้เลยว่า มีการออกแบบรูปทรงและดีไซน์ที่สวยงาม มีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย ตัวนี้สามารถถอดไมค์ได้ด้วยนะครับผม ผมจะพาไปดูกันว่า ภายในกล่องนั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็การใช้งานหูฟังเป็นยังไง หูฟังสามารถที่จะรับเสียง สามารถที่จะปล่อยเสียงแบบไหนบ้าง ไปชมกันเลยครับผม ข้อมูลหน้ากล่องของหูฟังตัวนี้นะครับ หูฟังตัวนี้อยู่ในรุ่นของ e-sport ซึ่งรุ่น e-sport เนี่ยจะรับประกันทั้งหมด 2 ปี ตามนี้เลย สามารถที่จะถอดไมค์ได้ ถือว่าเป็นฟังก์ชันการใช้งานที่สุดยอดมากเลยนะครับ รูปแบบไฟเป็น RGB 16.8 ล้านสี ชื่อเต็มๆของมันมีชื่อว่า HP-834 SPHERE 7.1 Surround Sound Gaming Headphone นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสเปคที่น่าสนใจของหูฟังตัวนี้ ระบบเสียงเป็น 7.1 Surround Sound หูฟังมีน้ำหนักที่เบาทำให้สวมใส่สบาย มีรีโมทควบคุมมาให้ในตัวนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อเป็น USB 2.0 นะครับผม High Speed ด้านข้างกล่องนะครับผมก็จะบอกว่าหูฟังตัวนี้สามารถที่จะปรับได้ตามสรีระของศีรษะผู้ใช้งานนะครับ เยียครับ นุ่มสบาย ใส่แล้วไม่ปวดหูนะครับผม แล้วก็มีไฟ LED มาให้ในตัว แล้วก็มีไมโครโฟนให้ด้วยนะครับ Specification ของหูฟังตัวนี้นะครับ สามารถรับไฟได้สูงสุดถึง 20 มิลลิวัตต์ อัตราการตอบสนองของเสียงอยู่ที่ 107 บวกลบ 3 เดซิเบล รับย่านความถี่เสียงได้ตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับ ส่วนไมโครโฟนเนี่ยตอบสนองอยู่ที่ลบ 36 เดซิเบล บวกลบ 3 เดซิเบลนะครับ รูปแบบของไมค์เป็นแบบ Omnidirectional หรือว่ารับเสียงรอบทิศทางนะครับผม การเชื่อมต่อเป็น USB 2.0 สายยาว 2.2 เมตร ที่สำคัญเลย หูฟังตัวนี้มีซอฟต์แวร์ให้ดาวน์โหลดใช้งานกันด้วยนะครับผม เอาละครับ ต่อไปไปดูของภายในกล่องแล้วก็การใช้งานหูฟังกันเลยดีกว่าครับผม สินค้าภายในกล่องนะครับผมก็จะมีนี่เลยสติกเกอร์ SIGNO แปะอะไรก็จะสวยงามเสมอนะครับผมนี่คอนเซ็ปต์ของผมเองนะครับ ชิ้นต่อมาเลย ใบรับประกันนั่นเองนะครับผมเมื่อได้แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลให้ครบให้เรียบร้อยนะครับ ในใบรับประกันนั้นจะมีด้วยกันทั้งหมด2ส่วนด้วยกันส่วนแรกจะเป็นส่วนของลูกค้าและส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของบริษัทนะครับผม เมื่อทำการกรอกเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะหย่อน ใบรับประกันไปที่ตู้ไปรษณีย์ทั่วประเทศไทยนะครับ หรือจะเก็บเอาไว้ส่งพร้อมกับสินค้าเมื่อเวลาสินค้ามีปัญหานะครับผม เอาละครับต่อไปไปดูวิธีการใช้หูฟังกันเลยดีกว่า
หน้าตาของหูฟัง HP-834 SPHERE จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านข้าง จะเป็นสีดำด้านนะครับผมเห็นไหมครับให้ความสวยงามและดุดันนะครับผม จะมีไฟ RGB ล้อมรอบนะครับแล้วก็จะมี เป็นสี ดำเงานะครับผมซึ่งจะมีคำว่า SIGNO อยู่ด้านในนะครับ โลโก้ SIGNO ตัวนี้1จุดนะครับ สามารถที่จะปรับประดับได้ครับจะมีตัวเลขบอก 4321 เห็นไหมครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็จะ เช่นเดียวกันนะครับ สีดำด้าน มีคำว่า SIGNO ด้านในเป็นสีดำเงานะครับ ไฟจะมีล้อมรอบ โลโก้ SIGNO ตัวนี้ครับแล้วก็ ตัวปรับประดับที่มีเลขบอกด้านในนะครับผม ส่วนตรงนี้ครับผมฟองน้ำ จะให้ความนุ่มสบายเห็นไหมครับ คืนตัวได้เร็ว เห็นไหมแล้วก็จะมีที่ตรงคาดหัวด้วยนะครับ ทำให้เราสวมใส่สบาย ช่องตรงนี้เอาไว้ใส่ กับเจ้านี่เลยครับ ไมโครโฟนของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งไมโครโฟนเนี่ยจะสามารถรับเสียงได้ทั้งหมด2ทิศทางครับผมจะเป็นแบบ omnidirectional นะครับเห็นไหมครับมีไมค์ตรงนี้1จุดนะครับ แล้วก็มีไมค์ตรงนี้อีก1จุดนะครับผมเห็นไหมมี2จุดนะฮะ ไมค์บิดงอได้ แล้วก็การเชื่อมต่อเป็นแบบ 3.5 มิลนะครับผมแบบนี้เลย เมื่อเราต้องการใช้งานนะครับก็ทำการ ใส่เข้าไปในรูแค่นี้เองนะครับผมไม่มีอะไรมากครับใส่เข้าไปเลยแบบนี้ ใส่ให้ตรงรูนะครับแล้วก็กดเข้าไป ก็แก๊กก็แก๊กนะครับผมไม่ใช่แล้วนะฮะใส่เข้าไปดีๆแบบนี้ดัดได้โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม หูฟังตรงนี้ รูปแบบสายจะเป็น สายยางนะครับผมแบบนี้สายยาง แล้วก็จะมี เจ้า REMOTE CONTROLLER ให้ด้วยนะครับผมเห็นไหมครับ REMOTE CONTROLLER จะมี ด้านบนจะเป็นปุ่ม ปิดเปิดไฟนะครับ ตัวที่2จะเป็นเพิ่มเสียงตัวที่3จะเป็นลดเสียงและตัวที่4จะเป็นเปิดปิดไมโครโฟนนะครับผม แล้วก็ ด้านหลังนะครับผมก็จะบอกเดือนและปีที่ผลิตครับ เช่นอันนี้ผลิตปี 2022 แล้วก็เดือน 6 นะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นการ test ไมโครโฟนแล้วก็ test เสียงหูฟังตัวนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลย ผมย้ำทุกคลิปเสมอนะครับว่าสำหรับใครที่ใช้งานหูฟังหรือลำโพงที่เป็นแบบ มอนิเตอร์ จะได้ยินเสียงผมแบบชัดเจนแล้วก็เคลียร์นะครับผมทำให้ได้ยินสิ่งที่ผมได้ยินตามนั้นนะครับ แต่ถ้าใครใช้หูฟังหรือลำโพงที่เป็นแบบสตูดิโอ ก็จะมีการปรับแต่ง EQ มาแล้วภายในตัวนะครับผมหรือมีการ mix มาแล้วภายในตัว อาจจะทำให้เสียงที่ปล่อยออกไปอาจจะมี ย่านเบสหรือย่าน treble เพิ่มขึ้นมาโดยที่อาจจะไม่ตรงกับเสียงที่มันควรจะเป็นจริงๆนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่า มันก็จะประมาณนั้นแหละครับ สำหรับใครที่ต้องการดูผมสอนการใช้งานซอฟต์แวร์ต่อไป ก็ทำการดูต่อไปได้เลยนะครับผม แต่ถ้าใครไม่ต้องการดูผมสอนการใช้งานซอฟต์แวร์เพราะใช้งานไปแล้วหรือมีเหตุผลต่างๆที่ไม่ต้องการดูนะครับผมสามารถที่จะ เลื่อนไปดูได้ที่นาที นี้ได้เลยนะครับผม เอาละครับ ต่อไปไปดูผมสอนการใช้งานซอฟต์แวร์ กันเลยดีกว่าครับผมตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอน การดาวน์โหลดซอฟต์แวร์กันแล้วนะครับ อันดับแรกเลยให้คลิกที่ลิงก์ ใต้ description ได้เลยก็จะเขียนว่า ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ปกตินะครับผมซึ่งเมื่อคลิกแล้วซอฟต์แวร์ก็จะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งอัตโนมัติบนคอมของทุกท่านนะครับ แต่ถ้า ไม่สามารถคลิกได้หรือไม่ดาวน์โหลดก็ทำการคลิกลิงก์สำรองครับจะเขียนเอาไว้ว่าดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ฉุกเฉินนะครับผมเมื่อทุกท่านคลิกแล้วนะครับก็จะมายังหน้า Headphone Software นะครับ กดเข้าไปเลยที่ซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดครับผมซอฟต์แวร์ก็จะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งอัตโนมัตินะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นั้นมี2วิธี วิธีแรกคือวิธีนี้ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือ การที่เราใช้งาน Product ใด Product หนึ่งของทาง SIGNO อยู่นะครับ แล้ว Product นั้นมีซอฟต์แวร์ แล้วก็เข้ามาที่หน้า Product นั้นครับ เช่นตัวนี้จะเป็น HP-834 SPHERE นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ทำการเลื่อนไปข้างล่างครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ จะมีคำว่าซอฟต์แวร์อยู่ด้านขวานะครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว จะเห็นคำว่าซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับผม ก็ทำการคลิกเข้าไปเลย เอาละครับ ต่อไปผมจะไปสอนการใช้งานซอฟต์แวร์ กันเลยดีกว่า เราก็มาถึงขั้นตอนการใช้งานซอฟต์แวร์กันแล้วนะครับ นี่คือเสียงของไมค์เลยนะครับผมของ HP-834 SPHERE นะครับ อันดับแรกครับ ด้านบนก็จะเป็นโหมดต่างๆของ หูฟังนะครับ โหมดแรกจะเป็นโหมด Hi-Fi ครับ ก็คือคุณภาพสูง ต่อมาจะเป็นโหมดภาพยนตร์ครับ ก็คือ Movie ต่อมาจะเป็นโหมดเพลงครับ ก็คือโหมด Music ครับ ต่อไปจะเป็นโหมดกำหนดเองหรือว่าโหมด Custom นะครับผม เราสามารถที่จะปรับเสียงรวมไปที่ตรงนี้นะครับ แบบนี้เลย หรือจะกดเปิดปิดเสียงตรงนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาครับจะเป็นฟังก์ชัน ฟันเฟืองครับ เราสามารถที่จะเลือกให้มันแสดงบนถาดระบบ จะให้แสดงหรือไม่แสดงข้อความเริ่มระบบนะครับผมสามารถเลือกภาษาได้ แล้วก็ความโปร่งใสของ UI นะครับผม ต่อมาครับให้คลิกที่ลำโพงครับ ตัวนี้ครับผมจะเป็นระดับเสียงนะครับ สามารถที่จะปรับระดับเสียงหลักนะครับผมเหมือนเดิมครับ ขึ้นลงแบบนี้ สามารถที่จะเปิดหรือปิดเสียงตรงนี้ได้นะครับปึ๊บปึ๊บ หรือถ้าใครรู้ค่าเสียงก็สามารถกรอกตรงนี้ได้เลย นะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะปรับทีละข้างก็ได้ เช่นต้องการให้ฝั่งซ้ายดังกว่าฝั่งขวาก็กดตรงนี้ครับ ให้เป็นรูปปลดล็อกก่อนนะครับผม แล้วก็เลื่อนฝั่งขวาลงมา อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเรากดล็อกเนี่ย มันจะไปเท่ากันนะครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็สามารถที่จะ กรอกค่าเดซิเบลตรงนี้ได้นะครับ ถ้ารู้นะครับผม ต่อมาครับ คลิกขวาจะเป็นอัตราตัวอย่างครับ แนะนำให้เป็น 48 เฮิรตซ์นะครับผม ต่อมาตัวปรับแต่งเสียง ถ้าใครต้องการใช้ก็ให้ทำการติ๊กถูกครับ อันนี้ผมแนะนำให้สำหรับคนที่รู้ค่าเสียง ย่านความถี่นะครับผม แล้วก็เรื่องเดซิเบลนะครับ สามารถที่จะปรับได้เลยตรงนี้ แต่ถ้าใครไม่รู้แล้วต้องการลองใช้ก็สามารถที่จะ เลือกได้ครับ ก็จะมีนี่ครับ Dance Rap Metal Jazz อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าต้องการให้เป็นค่าเดิมก็กด Default ครับ แล้วเราสามารถที่จะสร้างค่าเสียงของเราเองได้ด้วยนะครับผมตรงนี้ ต่อมาครับจะเป็นเอฟเฟกต์สภาพแวดล้อมครับ ถ้าเราติ๊กถูก ตรงนี้สามารถที่จะเลือกได้ครับ เช่นต้องการให้เป็น เหมืองแร่อะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นขนาดห้องครับ ว่าจะให้ลำโพงเนี่ยมัน มีมิติเสียงขนาดไหนนะครับผม สามารถที่จะปรับแต่งกันได้นะครับ ต่อมาครับผมจะเป็นฟังก์ชัน 7.1 นะครับผม ซึ่งผมแนะนำให้เปิดไว้นะครับผม มันจะช่วยได้เยอะมากเลยครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งตัวลำโพงว่าจะให้ไปอยู่ตรงไหน ห่างขนาดไหน อยู่มุมไหน เราสามารถที่จะปรับได้ครับ แต่ ผมแนะนำคนที่ไม่มีความรู้ อย่าปรับดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะเพี้ยนไปหมดนะครับผม ให้เราเป็นค่าเดิมอย่างนี้นะครับ แค่ติ๊กถูกเฉยๆนะครับ ต่อมาครับ จะเป็นโหมด Sync Effect ครับ ซึ่งถ้าเราติ๊กถูกตรงเปิดใช้งานเปลี่ยนคีย์นะครับ ถ้าเราปรับต่ำลงเนี่ย เราก็จะได้ยินเสียงคีย์ที่ต่ำลงครับ แต่ถ้าเราปรับสูงขึ้น เราก็จะได้ยินคีย์ที่สูงขึ้นนะครับผม อันนี้ในกรณีที่ได้ยินอย่างเดียวนะครับ จะไม่ใช่ไมค์ต่อมาครับ จะเป็นฟังก์ชันเปิดใช้งานค่อยๆจางเสียงลงครับ ซึ่งถ้าใครต้องการใช้ก็ติ๊กถูกแล้วก็ปรับได้เลยนะครับ ต่อมาครับโหมดสุดท้ายครับ จะเป็นโหมด Surround Max นะครับผม ซึ่งผมแนะนำให้เปิดไว้นะครับ เพราะว่าจะใช้งานคู่กับ 7.1 ตัวนี้นะครับผม ต่อมาครับคลิกขวาครับที่ไมค์แล้วกดที่ตัวควบคุมระดับเสียงครับ ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มและลดเสียงไมค์นะครับผมตรงนี้ลองดูนะครับ นี่คือการลดนะครับผม แบบนี้นะครับผม ถ้าเพิ่มจะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่รู้ค่าเสียงสามารถปรับค่าเสียงตรงนี้ได้ แล้วก็ปิดเปิดไมค์ที่ตรงนี้ได้นะครับผม แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นคำว่าหน้าจอก็คือเป็นการ เหมือนมอนิเตอร์เสียงตัวเองไปในตัวนะครับ เมื่อเปิดปุ๊บ เราก็ได้ยินเสียงตัวเองพูดนะครับผม เราก็สามารถที่จะปรับค่าตรงนี้ได้นะครับผม ต่อมาครับ จะเป็นโหมด อัตราตัวอย่างครับ ซึ่งผมแนะนำให้เป็น 48 เฮิรตซ์นะครับ หรือถ้าใครมีความรู้เรื่องเสียงก็สามารถที่จะปรับเป็น 44.1 เฮิรตซ์ได้นะครับ ต่อมาครับจะเป็น Sync Effect อันนี้จะเป็นโหมดของไมค์แล้วนะครับ ถ้าเราติ๊กถูกเนี่ย เสียงไมค์เราก็จะก้องขึ้น ถ้าเราปรับสูง แบบนี้ แล้วก็จะเบาลงแบบนี้ถ้าเราปรับ ต่ำลงนะครับผม ต่อมาครับเสียงมหัศจรรย์ครับ ผมจะแปลงร่างเป็น
ปีศาจอันดุร้ายนะครับผม แล้วผมก็จะแปลงเป็นสิ่งที่น่ารักก็คือ
เป็ดนะครับผมอะไรประมาณนี้ครับผมก็ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะครับแต่มันเป็นเสียง
ผู้ชายครับผมก็จะดูแมนๆแบบดู เท่นะครับผม
ต่อไปจะเป็นเสียงสาวสวยครับผมดู เป็นผู้หญิงนะครับผมประมาณนี้นะครับผมลูกเล่น
แยะมากมายนะครับ ต่อมาครับผมจะเป็นไมโครโฟน boost ถ้าเราคิดว่าไมโครโฟนเราเบาเกินไปก็ติ๊กถูกนะครับผม แต่ถ้าเราไม่ติ๊กถูกไมค์ก็จะเบานะครับผม เพราะจะไม่มีการ boost ไมค์ครับ แบบนี้นะครับผมเป็นต้นนะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่า ถ้าเราใช้งานหูฟังตัวอื่นอยู่ และใช้งานไมค์ตัวอื่นอยู่นะครับ มันจะไม่ได้ติ๊กอย่างนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ครับ เมื่อผมมาใช้ลำโพงตัวอื่น แล้วก็ไมค์ตัวอื่น มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะกลับมาใช้ไมค์หรือลำโพงที่เป็นหูฟังตัว HP-834 SPHERE นะครับ ผมก็ทำการติ๊กถูกครับ แบบนี้นะครับผม เอาละครับ นี่คือทั้งหมดของซอฟต์แวร์นะครับผม 7.1 Headphone ครับสำหรับหูฟัง HP-834 SPHERE ครับผม
ช่วงสุดท้ายได้มาเยือนคุณแล้วนะครับผม ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าสปอนเซอร์ที่ทำให้คลิปนี้เกิดขึ้นมานะครับผม นั่นก็คือ SIGNO นั่นเองนะครับ ที่ทำการสนับสนุนเจ้าตัวหูฟัง HP-834 SPHERE ตัวนี้มาให้ผม REVIEW นะครับ สำหรับใครที่สนใจผมก็ทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้ description คลิปนี้แล้วนะครับผม ก็จะเป็นร้านค้าทางการของทาง SIGNO ก็จะมีทั้ง Lazada Shopee JD Central Firster D-Shop หรือแม้กระทั่ง SIGNO Fanpage เองนะครับผม แต่ว่า D-Shop เนี่ยจะเป็นร้านค้าทางการของทาง D-Shop เองนะครับผม แล้วก็จะมีจำหน่ายอยู่ที่ร้านค้า IT ชั้นนำทั่วไปด้วยนะครับฮะแน่ สำหรับใครที่เป็นสายผ่อน สามารถผ่อนได้ที่ Shopee และ D-Shop นะครับผม ส่วนรายละเอียดนั้นก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับผม แล้วก็จะมีจำหน่ายอยู่ที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วไปด้วยนะครับผม เอาละครับ หูฟังตัวนี้ สุดเท่ เสนอราคาอยู่ที่ 950 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดีไซน์เรียบหรู สามารถที่จะถอดไมค์ได้แบบนี้ ถือว่าควรมีไว้ครอบครองนะครับผม เอาละครับ ก่อนจากกันอย่าลืมถ้าใครดูผ่าน Facebook กดติดตามแฟนเพจ กดไลค์แฟนเพจ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยสำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เอาละครับ ก่อนจากกันจริงๆนั้น อย่าลืมดูคลิปที่ขึ้นมาบนนี้ด้วยนะครับผม เอาละครับ ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ